พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพล้นเกล้ารัชกาลที่สาม ที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ สองร้อยสามสิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม คณะสงฆ์วัดยานนาวาพร้อมด้วยหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนประชาชนเขตสาทรร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ โดยช่วงเช้าได้จัดให้มีพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าโดยมีนายชาติชายกุลนำพลผู้อำนวยการเขตสาทรเป็นประธานนำข้าราชการผู้แทนหน่วยงานองค์กรต่างๆเข้าถวายราชสักการะอาทิสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ศาลอาญากรุงเทพใต้ สำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ วัดยานนาวา บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีตำรวจนครบาลยานนาวา สภาวัฒนธรรมเขตสาทร กองพันทหารสื่อสารที่หนึ่งรักษาพระองค์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ และโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยเป็นต้น ร่วมประกอบพิธี จากนั้นร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าที่ชั้นสองอาคารมหาเจษฎาบดินทร์วัดยานนาวาโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์นายพงศธรชั้นไพศาลศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสาทรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระเถระพระราชพรหมาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาพระศรีวชิราภรณ์รองเจ้าคณะภาคแปดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี